เขาเรียกเมนูอะไรนะคะไม่รู้นะคะรนหมูค่ะ คือเฮาเสียนราบหมูนะคะรนแค่ ให้ มันอร่อยนะคะ ก็ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นค่ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาในน้ำ รนหมูเราแล้วก็มี อ่าเส้นค่ะ ที่แรกก็จะต้มขนมจีนแล้วทีนี้หาไม่เจอค่ะ ก็เลยได้เส้น เหมือนผัดไทยอะค่ะ แล้วก็มีน้ำขนมจีน ว้าว เข้มข้นมากนะคะ เต๋าทำเองนะคะเพื่อนๆนะ อุ้ยแบบข้นๆเลยค่ะนะคะทำไว้เยอะๆทำเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ฟิตไว้ในห้องฟิตค่ะ แล้วก็ทีนี้เราจะเอาออกมา กินเราก็มากินนะคะ อันนี้ก็ผัดหัวไชเท้าค่ะ ผัดหัวไชเท้าใส่ไข่ใส่ อ่าใส่ อะไรนะ อ่า ที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ ผักดอง อืม ใส่หัวไชเท้า ใส่ผักดอง แล้วเราก็จะมีผักโรยนะคะ มีผักเนาะ เอาผักใส่ข้างๆนี้ ก็ มีแครอทนิดนึงนะคะ ข้างล่างนะคะ หมูตัวนี้หมูสับเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กรัมแล้วนะคะ และทีนี้เต๋าก็จะโรยด้วยหอม หอมเจียวนะคะ ที่เขาเจียวเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็พริกค่ะ เขาเอิ่นอย่างว่าเมนูนี่ คืออันผัดหมี่นะเพื่อเอ่อ เส้นหมี่เนาะ ขนมจีนนะ แล้วเราก็จะราดด้วยน้ำกะทินะคะ ที่ราดลงไปเลย โอ้ น่ากินขนาดพี่น้องเอ้ย มองสีกะทิค่ะ อันนี้ไม่มีสีตัดต่อซะอย่างไรนะคะ ดูสีกะทิ โอ้ย พี่น้อง ขอกินจักคำแน่เด้อค่ะเด้อ คือสิแซ่บเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ อืม โอ้ยจะมาแซ่บ อืม อร่อยมากค่ะ เมนูนี้ ไปแล้วค่ะ เอาเอาเอาให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง นะคะ ดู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  แล้วก็หมูก็กลมกล่อมนะคะ เนื้อหมูก็กลมกล่อมเข้ากับ กะทิ ได้ดี มีผักด้วย มีโปรตีน มีแป้งจาก วุ้นอันจากเส้นด้วยค่ะ อืม มีครบทุกอย่าง มีหอมเจียวอีก มีพริกนะคะ พริกทอดถ้าไม่เพิ่มความเผ็ด อืม แล้วก็ตัวนี้ ผัดหัวไชเท้า สุดยอดค่ะ เมนูนี้ ไปแล้วค่ะ